สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว dx gigant driller กล่องรวมนะครับผม เรามาดูที่แพ็กเกจกล่องของเขาก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะ แต่ว่าก็ของครบอยู่นะครับ ก็เลยจริงๆผมตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าผมเห็นกล่องเนี้ยปุ๊บเนี่ยผมตั้งใจว่าจะต้องเอากล่องรวมให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะว่ามันมีทั้งที่เป็นตัว Gigant Driller กล่องเดียว แล้วก็เป็นอาวุธเสริมอีกกล่องนึงนะครับ คืออันนั้นนะผมว่าถ้าเราไม่ซื้อกล่องรวมเนี่ย ไอ้ที่เราจะหาสองชิ้นนี้แยกๆเนี่ยมันยากกว่านะครับ ผมก็เลยตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่วันนั้นว่าผมจะซื้อกล่องรวมให้ได้นะครับ แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆได้มาสักพักแล้วล่ะแต่เพิ่งหยิบมารีวิวนะ โอเค ฝอยไปเยอะนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างหุ่นของ Gigant Driller นะครับ แล้วก็จะมีมาจินทั้งสามลำนะครับ ก็จะเป็นมาเจลแรน โดริจาน แล้วก็ดัสตอนด้วยนะครับผม ข้างๆล่ะ ข้างๆก็เป็นอัญมณีนะครับ ที่เป็น Stone Mode ของทั้งสามอันนะ แล้วก็เป็นสีเงินนะครับ Ranger สีเงิน อีกข้างหนึ่งก็เป็น Ranger ทั้งหกคนนะครับ ข้างหลังก็เป็น action action ไหม เป็นหุ่น เป็นหุ่น Gigant Driller นี่แหละ เออ แล้วก็ข้างบนก็เป็นโหมดพาหนะของเขานะ แล้วก็อันนี้แปลงร่างเป็นอาวุธได้นะครับ โอเค กล่องก็ประมาณนี้นะ ข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนก็คือนี่เห็นไหม เขาบอกว่า ไอ้กล่องเนี้ยมันมาจากสองกล่องนี้รวมกันนะครับ ก็เลยกลายเป็นกล่องใหญ่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไม่เอาของข้างในออกมารีวิวดีกว่า แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ผมก็ทำการประกอบเจ้าตัวโดริจาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะมีในกล่องเนี่ยจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็จะมีขาเล็กเนี่ยห้า แล้วก็ขาตัวนี้หกชิ้นนะครับในกล่อง แล้วก็จะมีคู่มือแต่ผมไม่ได้แกะออกมาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่อัญมณีไปทีละเม็ดเลยดีกว่านะ มาดูที่ดัสตันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นรถอะไรนะ รถเก็บขยะปะ อันนี้เป็น Stone Mode ของนะครับ ปีบับปีบับเลยเห็นไหมอ่ะ ต่อไปเป็นมาจูแลนนะครับ เป็นรถ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถ รถโม่ปูนเนาะ นะครับผม อันนี้เป็น Stone Mode นะครับ นี่วิบับอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วต่อไปเป็น Shining Kirame Stone นะครับ ก็ในเรื่องเนี่ยก็จะแปลงโดยคุณสีเงินนะครับ เขาก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้นะ สีเงิน อืม สีเงินนะครับ เดี๋ยวมันมีกลไกซ่อนอยู่ด้วยนะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็โดริจานนะครับ เป็นรถสว่านนะครับ ข้างหน้านี่ถ้าเราเราลากเนี่ย ข้างหน้าสว่านสามารถข้างหน้ามันจะหมุนตามด้วยนะ เห็นเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ ของในกล่องแล้วก็อัญมณีทั้งหลายนะครับ นี่ ชืบชืบโอเค ดูชัดๆดีกว่า อ่า นี่ ชืบอีกข้างหนึ่งล่ะ อีกข้างหนึ่งก็โล้นๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโดริจาเนี่ยมี มีไฟด้วยนะนี่ ตรงนี้ต้องใส่ถ่าน เป็นถ่าน อะไรนะ แอล อาร์ สี่สี่สาม ก้อนครับ ก็ถ้าเล่นแล้วเลิกเล่นเก็บใส่กล่องไว้นะครับ ก็อย่าลืมถอดถ่านนะครับ เด็กๆไม่งั้นมันจะเน่าคาในนี้นะครับ แล้วมันจะพังเนาะ ก็ผมเอามาใส่ไว้ให้ดูนะ เดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมก็จะถอดเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ไปไปไปอะไรดีเอ่ย ไปแปลงร่างตัวนี้ให้เป็น gigant driller ดีกว่านะ ไป มาครับ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างเขาเป็น gigant driller ดีกว่านะครับ หุ่นตัวนี้มีชื่อเต็มๆว่ามาจินเฮนเกะ gigant driller นะครับผม ก็เรามาเริ่มที่โดริจานดีกว่านะครับ โดริจานเนี่ยเป็นรถสว่านอันนี้ใช่ไหม ก็ขั้นแรกผมจะไม่แปลงตามการ์ตูนนะ ผมจะแปลงตามความอยากของผมเองนะครับ โอเค เราเอาขาขึ้นก่อนนะ ขาหลังเนี่ย อ่าขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาข้างนึงยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็บิด บิดไอ้ตรงที่ดำๆเนี่ย บิดไปข้างนึงแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะนี้แล้วนะ จับเขายกตัวขึ้นแล้วขามันจะดีดออกมาเองนะครับผม นี่แหกออกเองเลยเห็นไหมแบบนี้นะ เหมือนอึ่งอ่างชโยอะ โย นะ แล้วก็เอาขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ขึ้นนะครับผม อ่ะ ได้มาแล้วแบบนี้แล้วนะครับ เอาแขนเขาลงมา นี่ อีกข้างนึงด้วย อืม นะครับ แล้วก็หมุนในตรงเนี้ยนะครับ นี่ ลักษณะนี้แล้ว อ๋อ หลุดเลย อ๋อ อันนี้มันหลุดได้นะครับ ผมลืมบอก เดี๋ยวใครเห็นเราจะ เอ้ย หักหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ลักษณะนี้แล้วนะ อัญมณี Shining Kirame Stone นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันแปลงมาจากคุณสีเงินเขาแปลงนะครับ เป็นตัวนี้เนาะ ก็นำไปใส่ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีลูกเล่นซ่อนอยู่ด้วยนะ ดูนะ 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 เห็นไหม เห็นไฟยัง กดไปเลย นี่ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีปุ่มนะครับ กดขึ้นมา นี่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ปิดหน้ากาก ชืบ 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 เป็นไงล่ะ นี่ gigant driller นะครับ โชว์ตัวหน่อย มาดูจุดขยับของ gigant driller กันก่อนดีกว่านะครับ ก็มีแขนเนาะ ทั้งสองข้างก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ แล้วก็ไอตัวข้างนึง แขนอีกข้างนึงก็ อุ้ย หลุด หมุนได้เหมือนกัน <laughs> นะครับผม สามร้อยหกสิบสาม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ระวังหน่อย มันจะหลุดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ขยับได้ไหม มีตรงนี้ขยับได้หน่อยนึงนะครับ นี่ อ่า อีกข้างนึงอ่ะ อีกข้างอ่ะ ขยับได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้เนาะ ขา ขามาข้างหน้าได้นะครับ เตะนี่ ชึง ชึง แต่ว่าไปข้างหลังไม่ได้นะครับ ติดตูด ติดตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหุ่น gigant driller นะครับ จุดขยับเขาก็มีประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ part เสริมของเขากันบ้างดีกว่านะครับ ก็เป็นอาวุธเนาะ ก็มาดูที่มาเจลแลนดีกว่านะครับ ตัวแรก มาเจลแลนนี่เป็นรถโม่ปูนนะ ก็วิธีการแปลงร่างเป็นรถเขานี่ก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ก็หมุน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันไม่ใช่หมุนตรงนี้นะ หมุนตรงนี้ข้างหน้านี่ หมุนหนึ่งสองสามสี่นี่ เป็นรถบดปูนแล้ว รถโม่ปูนนะครับ วิ่งได้ไหม วิ่งได้ด้วย ฉิวด้วยเห็นไหมนี่ โอเค ง่าย ตัวที่สอง ดัสตอนนะครับ เป็นรถเก็บขยะเนาะ อันนี้ง่ายกว่า ทำไงล่ะเนี่ย ง่ายทำไม่เป็นอ่ะ นี่นี่ผิดข้าง ผิดข้าง ขออภัยผิดข้าง จับตรงล้อครับ นี่ ดึงออกมา เซตเลย นะครับ วิ่งได้ไหม วิ่งได้เหมือนกันนะครับ นี่ วิ่งฉิวเลย ปล่อยฉิว ก็ทั้งสอง สองคันนี้นะครับ เป็น part เสริมของเจ้า gigant driller นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแปลงให้เขาเป็น part เสริมเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เจ้ามาเจลแลนเนี่ยทำเหมือนเดิมก็คือกลับ กลับเป็น Stone Mode เหมือนเดิมนะครับ พับเก็บนะครับ อ่ะ จากนั้นเอาไอ้สีน้ำเงินจุดเดียวของมันเนี่ยออกมานะครับ มาแล้วนะ แล้วก็ข้างหลังเขาจะมี ที่เสียบไปให้นะครับ งัดออกมานะ อันนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็ไปเสียบตรงรูนี้ มันเกินกล้องอ่ะ นี่รูนี้ รูนี้นะครับ เสียบไป ชึก เสียบไปก่อน ห้อยไว้ แล้วก็ตัว ดัสตอนนะครับ แบบเนี้ยถูกแล้วนะครับ ยืดมันออกอีก ยืด ยืดได้ข้างหลังอ่ะ ออกมาอีกชั้นนึงนะครับ แล้วก็เปิดข้างหลังออก เปิดที่ที่เก็บขยะเขาออกนะครับ แล้วก็ตรงส่วนหัวเนี่ย จะมีที่จับ ดึงที่จับออกมานะครับ นี่เป็นไง เป็นแบบนี้แล้วนะ แล้วก็มาใส่ที่มือเขารูอันนี้เนาะ จุด นี่ ประมาณนี้กะกะหน่อย มัน มันจะเป็นอาวุธอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมข้างๆ มันดูดอะไรได้เนี่ยฮะ อ่ะ คิดว่าดูดได้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ เครื่องดูดฝุ่นกับ กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ผม ใครคิดว่าเป็นอะไรบอกผมหน่อยได้ไหม มันคืออะไรตรงเนี้ย อ่ะ ข้างล่างน่ะมันคือเครื่องดูดฝุ่นแหละผมคิดว่า นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยว มันมีอาวุธที่เอามาแปะไหล่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็ไอตัวโชเวลเนี่ยมาใส่ที่ไหล่เขาอีกอันนึงนะครับ อ่ะ มันจะมีชื่อว่า อืม ยืดออกมาหน่อย สวยๆ อ่ะ ให้ดูมุมไกลๆ มันชื่อว่า gigant driller Giga Mori Special นะครับ ชื่ออย่างเท่ จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเจ้าหุ่น gigant driller แล้วก็ part เสริมนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็ท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This is a Toy แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ รบกวนท่านกด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไร ก็อย่าลืมติดตามนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ